บรรยากาศหน้าหนาวจ้า ตอนนี้สี่โมงเย็น ศูนย์องศา หนึ่งองศา สององศาค่ะ มืดทั้งวันเลย มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เมืองนอกจะเป็นอย่างนี้ค่ะ บรรยากาศซึมเศร้าหน้าหนาว เย็นมาก ถ้าไม่เดินก็ยิ่งไม่มีเหงื่อ ไม่ได้เหงื่อเลย มาเดินก็ไม่ได้เหงื่อ แต่อย่างน้อยๆมันก็ยังได้เดินค่ะ นี่แหละคือบรรยากาศเนเธอร์แลนด์ หน้าหนาวค่ะ วันนี้ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เวลาสี่โมงเย็นค่ะ นี่บรรยากาศ บ๊ายบาย